ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาสอนคำนามในภาษารัสเซียนะคะ หรือว่า noun ในภาษารัสเซียนั่นเองนะคะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะ เราได้สอนคำกริยาหรือว่า verb นะคะ ในภาษารัสเซียไปแล้ว ถ้าเกิดว่าใครยังจำได้ก็จะเห็นว่า verb นะคะ ก็มีการเปลี่ยนรูปนะคะ ตามคำนามหรือว่าคำสรรพนามนะคะ ที่อยู่ข้างหน้าตัว verb นั้น โดยที่คำนามของเรานะคะ ก็ต้องเปลี่ยนรูปเหมือนกัน แต่อันนี้จะเปลี่ยนตามบริบทต่างๆนะคะ ซึ่งภาษารัสเซียนะคะจะแบ่งคำนามทั้งหมดออกเป็น 6 เคสด้วยกันค่ะ ก็คือ nominative case นะคะ dative case นะคะ genitive case นะคะ accusative case นะคะ แล้วก็ instrumental และ prepositional case นะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มที่เคสเริ่มต้นนะคะ ก็คือ nominative case นะคะ ซึ่ง nominative case นะคะ จะเป็นเคสที่เป็นรูป original นะคะของคำนามนั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวจะลองเขียนให้ดูนะคะ ก็คือคำนามนะคะจะต้องถูกเปลี่ยนรูปไปตามบริบทต่างๆ อย่างที่ได้กล่าวไปข้างต้นใช่ไหมคะ แต่ว่าเราจะยึดรูป original นะคะ จาก nominative case นั่นเอง โอเคค่ะ เดี๋ยวลองเขียนให้ดูเลยนะคะ ก็คำนามนะคะใน nominative case นะคะ จะแบ่งออกเป็นเพศชายนะคะ เพศหญิงนะคะ แล้วก็ neutral gender นะคะ หรือว่าเพศกลางนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ซึ่งเพศชายนะคะใน nominative case นะคะ จะลงท้ายด้วยพยัญชนะนะคะ ตัว e นะคะ และ мягкий знак นะคะ เป็นแบบนี้นะพยัญชนะหรือว่า consonant นะคะสำหรับเพศหญิงนะคะ หรือว่า female gender นะคะ จะลงท้ายด้วยตัว r นะคะ я นะคะ หรือ мягкий знак นั่นเองค่ะ ค่ะ และสำหรับเพศกลางนะคะ ก็จะลงท้ายด้วยตัว o หรือว่าตัว e นั่นเองค่ะ คำนามเพศชายนะคะ อย่างเช่นคำว่า студент студент นะคะเป็น s t u d e n t นะคะ ลงท้ายด้วย consonant หรือว่าพยัญชนะนะคะ ลงท้ายด้วย consonant หรือว่าพยัญชนะตัวนี้เลยนะคะ ก็เลยเป็นเพศชายนั่นเองค่ะ студент เป็นเพศชายนะคะคำต่อไปนะคะคำว่า газета газета นะคะ g a z e t a นะคะ газета นะคะ แปลว่า newspaper หรือว่าหนังสือพิมพ์นะคะ ลงท้ายด้วยตัว r ลงท้ายด้วยตัว r นะคะ เป็น female gender นั่นเองค่ะคำต่อไปนะคะคำว่า море море นะคะ โมเรเยนะคะ море นะคะ ลงท้ายด้วยตัว е นะคะ ลงท้ายด้วยตัว е ก็จะเป็นเพศกลางนั่นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ Студент ลงท้ายด้วย consonant นะคะ เป็นเพศชายนะคะ Газета ลงท้ายด้วยตัว R เพศหญิงนะคะ Море ลงท้ายด้วยตัว E นะคะ เป็นเพศกลางนะคะ ถ้าใครไม่เคยเรียนภาษายุโรปอื่นๆ ที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะคะ ก็อาจจะไม่รู้ว่าคำนามมันมีเพศด้วย แต่ว่าในภาษายุโรปในหลาย ๆ ประเทศนะคะ เช่นภาษาฝรั่งเศส ภาษาเยอรมันนะคะ ก็จะมีเพศเหมือนกัน ซึ่งภาษารัสเซียก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะคำนามในภาษารัสเซียนะคะ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมดนะคะ 3 เพศ เพศชาย เพศหญิง แล้วก็เพศกลางนะคะ โดยเพศชายนะคะ จะลงท้ายด้วยพยัญชนะ e หรือว่า мягкий знак หรือว่าเครื่องหมายเบานั่นเองนะคะ เพศหญิงนะคะ จะลงท้ายด้วย а я หรือ мягкий знак นะคะ เครื่องหมายเบานะคะสองตัวนี้จะเป็นเหมือนกัน แต่จะเป็นคำที่เราต้องจำว่าคำคำนั้นนะคะ เป็นเพศหญิงหรือว่าเพศชายนั่นเองนะคะ ส่วนคำต่อไปนะคะ เพศกลางนะคะ neutral gender นะคะ ลงท้ายด้วย o หรือ e นะคะ จะเป็นเพศกลาง ทำไมถึงต้องมีเพศในคำนามต่างๆนะคะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นภาษาของเขาเนาะที่มันจะต้องมีเพศ ซึ่งคนรัสเซียเองก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะเขาก็เกิดมาแล้วก็จำได้เลย เหมือนที่เราพูดภาษาไทยแบบเรียงวรรณยุกต์เรียกว่าอะไร โทนเสียงได้เลยนะคะ ก็มันเป็นไปเช่นนั้นนะคะ ค่ะ แต่ว่าอีกเหตุผลหนึ่งนะคะ ที่ทำให้คำนามของรัสเซียต้องมีเพศนะคะ น่าจะเป็นเรื่องของ grammar นะคะ เพราะว่าภาษารัสเซียนะคะ เป็นภาษาของการผันทุกๆคำตามบริบททุกๆอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นการผันเพศชายนะคะ ก็จะแตกต่างจากการผันเพศหญิง แล้วก็จะแตกต่างจากการผันเพศกลางนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นการแบ่งคำนามเป็นเพศต่างๆนะคะทำให้เรารู้ว่าเราจะต้องผันคำนามนั้นไปในรูปแบบไหนนั่นเองค่ะ ซึ่งก็ต้องจำแล้วก็ต้องทำความเข้าใจ แล้วก็ต้องจำรูปแบบการผันให้ดีนะคะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยค่ะหมายถึงว่าเราแค่ต้องจำกฎของการผันเฉยๆ แล้วเราถึงจะพูดได้นะคะ ไม่งั้นมันก็จะไม่ได้นะคะ